รีวิว Insta สามหกศูนย์ X และ X สาม มีความแตกต่างกันไงไปดูเทียบที่ขนาดเราจะเห็นว่า X สาม ใหญ่กว่านิดตัว X สอง นะครับไอ้หน้าปัดมันจะเป็นวงกลม touch screen ครับไอ้ตัวนี้ touch screen มันก็จะกว้างใหญ่ขึ้นครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทีนี้ก็ดูหน้าเลนส์ครับ X สาม จะใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วครับตัวนี้จะเล็กกว่าเลนส์ส่วนถ้า X สอง มันก็จะไม่มีโลโก้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมตัว X สาม จะมีโลโก้ Insta สามหกศูนย์ ชัดเจนตรงนี้เราก็มาดูที่แบตเตอรี่ให้แบตเตอรี่ X สอง มันก็จะยาวกว่า X สาม จะสั้นกว่า ส่วนด้านฝา X สอง จะมีสองปุ่ม ส่วน X สาม ก็จะมีถึงสาม สี่ปุ่มเลยทีเมื่อพลิกมาอีกด้านนะฮะตัวนี้มันก็จะมีเขียนว่า Insta สามหกศูนย์ X สอง ใช่ไหม ตรงนี้มันจะเขียนว่า Insta สามหกศูนย์ X สาม อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะสั้นซอฟต์แวร์ภายในนะครับไอตัว X สาม มันก็จะมีมีโหมดครับ เอ็ม อี โหมดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับจากที่ได้ดูมาเบื้องต้นแล้วก็มันก็จะมีโหมดถ่ายดาวได้ปกตินะครับเหมือนเหมือนเดิมนะแล้วคุณเคยใช้ Insta สามหกศูนย์ X สาม ทรงยาวๆบ้างหรือไม่หรือว่าจะเป็นรุ่นสองที่ผ่านมาเม้นกันเข้ามาใต้คลิปด้านล่างนะครับผมช่างกรสอนซ่อม GoPro พร้อมตอบทุกข้อสงสัยแก้ไขทุกปัญหาและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ